สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ ครับผม คำของวันที่สามสิบพฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาแต่ว่าคลิปนี้ก็จะไปออกอากาศเสาร์วันที่สามสิบเอ็ดเด้อครับผม แนวทางลาวพัฒนาของพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อชนิน ครับ งวดว่างหันกับเต็มๆครับพี่น้อง พ่อชนิน เด่นบนล่างหนึ่งกับสามตัวประกบเก้าศูนย์หนึ่งประกบคู่ตัวเน้นหนึ่งเก้าและหนึ่งศูนย์ครับผมเลขออกสี่หนึ่งเก้า ห้าสี่ครับพี่น้องเนาะเลขติดบนล่างเข้าที่ห้าครับผมครับเลขติดบนล่างก็ถือว่าเดินดีได้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผม สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาพ่อชนินครับ ตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผมก็ติดพอไว้ครับสองงวดติดแล้วครับพี่น้องเนาะครับผม งวดนี้ก็เต็มเต็มครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อชนิน ครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังเลขพ่อชนินกันเลยครับ พ่อชนินครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ ตามต่อพ่องวดที่แล้วก็เต็มเต็มครับผม หนึ่งเก้าเต็มเต็ม
ครับ ถ้าใช้สูตรเก่าอยู่ก็ <laughs> ก็ยังผิดเหมือนเดิมนะครับมันมันประกบคู่มันก็จะผิดอยู่เรื่อยนะครับ
อ๋อถ้าเป็นห้าหกเจ็ด ไปประกบก็ไม่ได้อีกนะพ่อนะมันไม่มีสี่อีก
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เอาก็เอาสูตรนี้แหละพ่อกำลังมารี
คือ ครับเพราะว่า
ครับ
ถ้ามันถ้ามันผิดถ้าสูตรนี้ไม่เข้าแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ
ครับ
จะจะเอาไปประกบกับ อ่าสูตรเด่นบนล่างนั้นมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่เคยเข้านะครับไม่ค่อยเข้า
ครับ
ครับ แต่ว่า เอ่อก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนครับ
อ๋อครับผมครับ
ครับผมขอขอบคุณ
แม่เอฟซี ใจดี
ครับขอขอบคุณคุณคณิษฐานะครับ
ครับผม
ที่ที่มีน้ำใจโอนค่าสมุดปากกามาให้นะครับ
ครับขอบคุณนะครับแม่
ครับขอขอบ ครับขอขอบคุณมากครับแล้วก็
ครับ
ผมก็ขอให้คุณคณิษฐานะครับจงมีแต่ความโชคดีตลอดไปนะครับ
ครับพ่อขอบคุณแม่
ครับ
เอฟ ซี ครับผมครับ เอาเพื่อนก็ อ่าติดตามพออยู่ครับผมติดตามพอแล้วก็อีกหลายเซียนอยู่ครับผมเทิงเด่นเดินดีนํครับเพื่อนก็ เบิ่งที่เก่ามาเชียร์เนี่ยนะพ่อ
ครับ
ครับอ๋อนำเชียร์พารวยครับผม
ครับ ตอนเนี้ยผม ผมทำสูตรใหม่ขึ้นมามันเป็นเลขห้าตัวนะครับ ครับ
สูตรใหม่แต่ว่าอย่าจะทิ้งของเดิมนะพ่อ
<laughs> ใช่ครับเดี๋ยวผมจะ
ไม่อยากให้พ่อทิ้งของเดิมครับผม
ผมจะเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับ
ครับผม
คือสูตรใหม่เนี่ยสูตรห้าตัวเนี่ย มันเดินติดต่อกันมาทั้งหมด สิบเอ็ดงวด
ครับ
หมายถึงหมายถึงว่าเราประกบคู่กับไอไอเด่นสองตัวเนี่ยครับ
ครับ
มันเดินยาวมันเดินยาวมาทั้งหมดสิบเอ็ดงวด แล้ว แล้วผมมาจับชนกับชุดเด่นที่ที่ที่ว่าชุดใหม่ ชุดใหม่ชุดที่แล้วเนี่ยครับ
ครับผมที่สองตัว
ครับไม่ไม่ใช่หมายถึงไอ้ชุดใหม่สามตัวนะครับ
สามตัว โอ้ตัวประกบครับผม
ที่ ใช่ประกบชนประกบนะครับ
ครับ
อ่ามันเข้ามาแล้วเจ็ดงวดครับ
อืม
ครับทีเนี้ย เอ่อ ผมจึงมั่นใจว่า ชุดเต็มนะครับชุดเต็มสิบ มันจะมีทั้งหมดสิบชุดใช่ไหมครับชุดเต็ม
ครับผมชุดเต็มจะได้สิบชุด
ครับเพราะว่า ครับเพราะว่าตัวใหม่อ่ะมันจะมีอยู่ห้าตัว
ห้าตัว
ครับ ครับจับชนกับไอ้สองชุดนั้นก็เท่ากับสิบชุด
ครับ
ครับแล้วผมจะจับชนกับ อ่าตัวประกบสูตรเก่านะครับ
ครับผม
ครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับผมเสียดายครับรู้ช้าไปงวดที่แล้วนี่มันชนอยู่แค่ตัวเดียวครับชนอยู่เลขเก้านะครับ
แต่พ่อก็เน้นเก้าให้อยู่นะพ่อหนึ่งเก้ากับหนึ่งศูนย์ครับ
ใช่ใช่ครับแต่ผมผมก็เน้นเก้าให้แต่ว่าผมเสียดายที่ว่าอ่า รู้ช้าไปนะครับ
ครับผม
ครับถ้า ถ้ามาชนกับเลขเลขห้าตัวเนี่ยมันชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวเลยนะครับ
อืม
มันก็จะจับง่ายนะครับมันก็จะจับ เอ่อจับกับตัวเด่นจับง่ายนะครับ
ครับ
ครับ มันก็จะได้อะไรหนึ่งเก้ากับสามเก้านะแค่นั้นเองนะครับ
เอางวดนี้พ่อบัดนี้
ครับงวดเนี่ยผมก็
ที่ว่า ครับ
ก็จะให้ก้าวมาเชียร์ลงเอ่อ ไอตัวประกบห้าห้าตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ได้มองเห็นภาพรวมนะครับ
ครับพ่อ
ว่ามันชนตัวไหนว่าความเป็นไปมามันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับผมขอเริ่มเลยนะครับ
ครับผม
เด่นวันนี้ได้สองกับสี่ครับ
เด่นสองกับสี่
ครับตัวประกบ แปดเก้าศูนย์ครับ
แปดเก้าศูนย์
ครับทีนี้ตัวประกบที่ว่าจะมาชนเด่นมีมีอยู่ห้าตัวที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
ห้าสี่
ห้าสี่
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
ครับแล้วผมจะจับแค่ตัวเด่นให้นะครับส่วนตัวที่เหลือน่ะผมจะไม่ให้ เอฟ ซี ทิ้งหรอกครับคือก็ กันไว้นะครับกันไว้กันพลาดนะครับ
ครับผม
ครับผมจะก็เท่ากับว่ามันชนกันที่เลขเก้าใช่ไหมครับ
ครับผมชนกันที่เลขเก้า
ครับผมผมก็จะจับให้นะครับสองเก้ากับสี่เก้า
สองเก้าสี่เก้า
ครับแล้วผมจะกัน สองหนึ่งกับสี่หนึ่งไว้อีกสองชุดนะครับ
สองหนึ่งกับสี่หนึ่งครับผม
ครับผมจะให้น้ำหนักไปที่สองเก้ากับสี่เก้าครับ
ครับพ่อสองเก้ากับสี่เก้า
ครับ ครับใช่ครับ ที่เหลือ ที่เหลือก็ มีสองห้าสองสี่สองหกสี่ห้าสี่สี่สี่หกก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอานะครับ
ครับ
ครับผมจับตัวเด่นให้เลยนะครับ
อืม เด่นที่เก้านะพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่ครับงวดนี้เด่นที่เก้าครับ
ชนเก้า
อ่าผมปกติแล้วผมชอบสองเก้าชุดเดียวนะครับแต่แต่ว่า
ครับ
คือมันจะเด่นที่เก้าก็คือ เอาสองเก้ากับสี่เก้าเลยครับ
ครับพ่อได้สองคู่
ครับ
อืม นี่สิบเอ็ดงวดใช่ไหมพ่อนี่
ถ้าชุดเต็มอ่ะมันมาสิบเอ็ดงวดแต่ถ้าชุดชนมันมาเจ็ดงวดครับเจ็ดงวด
ที่ อ๋อครับผม
ครับงวดที่ผ่านมามันชุดชนมันได้หนึ่งเก้ากับสามเก้านะครับ
ครับ
ครับงวดนี้ได้สองเก้ากับสี่เก้าครับ
แขนแขนพี่น้องเนาะสองเก้าสี่เก้าลองเบิ่ง ครับ
ครับ
เทียบชน
คือ คือเดี๋ยวอยากจะบอก เอฟ ซี ว่ามันเป็นเพียงแนวทางนะครับถ้าชอบก็จัดครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับผม
ครับผม
ครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็จะเอาที่ตัวผมเน้นเนี่ยผมก็อัดหนักหน่อย
ครับ
ส่วนตัวกันผมก็แค่ขอได้ทุนคืนนะครับแค่นั้นเองครับวิธีการเล่นนะครับ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะลองเบิ่งครับผม สองกับสี่ตัวเด่นแต่ว่าเก้านี่คือ ตัวเทียบประกบครับผมสองสูตรเด่นที่เก้าครับพี่น้องลองเบิ่งสองเก้าสี่เก้าพ่อชนิน จัดให้แบบแขนๆได้ครับพี่น้องครับ เอา ก็มีประมาณนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับครับใช่ครับ
อืมจับให้สี่คู่เท่านั้น
ครับคือผมจะไม่ปกติมันต้องจับสิบชุดนะครับ
เอาพ่อขอเลขไอ้ติดบนล่างหน่อยพ่อ
อ๋อ อ๋อลืมลืมครับผมลืม
ครับผม
ครับ เลขติดบนล่างหกเจ็ดแปดครับ
หกเจ็ดแปดงวดว่าหันห้าห้าหกเจ็ดเข้าที่ห้าครับผมงวดนี้หกเจ็ดแปด
ครับทีนี้ไอ้เลขแปดเนี่ยมันมาชนกับไอ้เลขแปดเก้าศูนย์นะครับ เดี๋ยว
อ๋อ
ครับแต่ที่เนี่ยมัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอจับสามสามตัวนะครับเพราะว่าผมจะเอาเลขแปดเป็นเป็นหลักร้อยนะครับ
โอ้ได้ครับผม
ครับผมจะเอา แปดสองเก้ากับแปดสี่เก้านะครับ
แปดสองเก้าแปดสี่เก้า
ครับลองลองดูนะครับ
ครับผม
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะเผื่อเขาสามตัวครับผม เผื่อได้สามตัวหรือว่าจะเป็นตรงหรือโต๊ดลองเบิ่ง ครับ เอาก้าวมาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อชนินเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขพ่อชนินครับ งวดหันเพิ่นเด่น บนล่างหนึ่งกับสามครับพี่น้องเนาะเขาที่หนึ่ง งวดนี้เด่นบนล่างเข้าอ่ามาสองกับสี่ครับผมครับเด่นสองกับสี่ ประกบ แปดเก้าศูนย์ครับผมนี่แปดเก้าศูนย์ก็คือ สูตรที่ได้เก้าศูนย์หนึ่งมหันนะครับพี่น้องเนาะเก้าศูนย์หนึ่งมหันแต่ว่า เพิ่นจะมีสูตร อ่าเด่นอีกเทียบชนด้วยครับพี่น้องเนาะเป็นเลขหาตัวคือ ห้าสี่หนึ่งเก้าหกครับผมจะเห็นว่าเทียบชนคือเก่าครับผมคือเด่นไปที่เก่า เพิ่นก็เลยประกบเก่าเลยครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีสองเก่าสี่เก่าครับผมเป็นตัวเน้นตัวเด่นครับผม ก็ล่องก็จะเป็นสองหนึ่งสี่หนึ่งครับ นี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็มาที่เลขสามตัวครับผม แปดสองเก้าแปดสี่เก้าครับ เลขติดบนล่างครับพี่น้องว่าหันได้ห้าหกเจ็ดเข้าที่ห้าลงล่างนะครับผมครับ งวดนี้ได้หกเจ็ดแปดครับผมครับ แปดไปชนตัวประกบอยู่เทิงๆครับพี่น้องเนาะก็คือแปดเก้าศูนย์ครับผม เพิ่นก็เลยให้เด่นแปดว่างไว้ลักลอยครับผม ประกบสามตัวก็เลยเป็นแปดสองเก้าและแปดสี่เก้า นี่นะครับพี่น้องแนวทางตัวเลขของพ่อชนินครับลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภ ครับแต่ว่าเลข ประกบไม่หาตัวนี่มาประกบกับสองกับสี่นี่ เพิ่นว่าเดินดีมาก สิบเอ็ดงวดแล้วเด้อครับพี่น้องสิบเอ็ดงวดแล้วครับผมถ้าประกบหมดนะครับพี่น้องเนาะจะเป็นเลขสิบคู่ครับผม จะเป็นเลขสิบคู่ครับผมสูตรใหม่ที่เพิ่น คิดขึ้นมานี่ครับผมห้าสี่หนึ่งเก้าหกนี่ครับมาประกบกับเด่นสองกับสี่นี่นะครับพี่น้อง จะได้สิบคู่ชุดเต็มครับ เดินดีมาสิบเอ็ดงวด แต่ว่าพอก็เห็นว่า อยากเอามาเทียบชนให้เลขน้อยลงครับผม ก็เลย เผอิญว่าชนเก่าเด้อครับพี่น้องกับชุดประกบเก่า ครับ ก็เลยได้สี่คู่นี่นะครับพี่น้องเอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนา สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ